ควรตอบยังไงดีคะ โบถึงกับลั่นหลังถูกถามแบบนี้ถึงคิมเบอร์ลี่ เรียกได้ว่าเป็นคู่เพื่อนรักเพื่อนซี้ที่ตัวแทบจะติดกันตลอดเลยก็ว่าได้สำหรับสองสาวโบว์เบญจวรรณและสาวคิมเบอร์ลี่เทียมศิริที่มีกิจกรรมด้วยกันอยู่บ่อยๆเลยทีเดียว ซึ่งล่าสุดสาวโบก็ได้เปิดให้แฟนๆถามคำถามเข้ามาในอินสตาแกรมโดยที่เจ้าตัวก็ได้ให้คำตอบทุกเรื่องที่แฟนๆถามมา แต่ที่เด็ดที่สุดก็เห็นจะเป็นคำถามที่ว่าสาวคิมเบอร์ลี่นั้นสวยไหม ซึ่งสาวโบก็ตอบเป็นคลิปวิดีโอที่เจ้าตัวนั้นทำท่ามองบนพร้อมแคปชั่นที่ว่า แล้วควรตอบยังไงคะคุณนาย @คิมมี่คิมเบอร์ลี่ ถามเองเฉย ฮ่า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 โดนจับโป๊ะได้ว่าเป็นคนตั้งคำถามเสียเอง คุณเพื่อนซี้ก็รีวิวให้ซะด้วย ก็คงสวยน่าดูสำหรับเพื่อนสาว โบถึงได้ออกอาการขนาดนี้ ขอขอบคุณภาพ IG bo_benjawan ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว อันดับแซบค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ